สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนคุยวันนี้นะครับมหาวิทยาลัยประชาชน มีความภูมิใจที่จะนำเสนอ เสียงจากประชาชนนะครับ มาฝากให้พี่น้องไปพิจารณา ในช่วงที่ นะครับผม กำลัง จับตาดูสถานการณ์ที่ประเทศไทยนั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่ผม นะตระหนักแล้วก็ยินดีอย่างยิ่ง ก็คือได้เห็นพัฒนาการได้เห็นความกล้า แล้วก็ได้เห็นเนื้อหาสาระที่สะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการของสังคมไทย ได้เห็นถึงความเฉียบคมทางความคิดของคนรุ่นใหม่จำนวนมากมาย แน่นอนแล้วครับผมมีคนที่ผมชื่นชมอยู่หลายท่านนะครับคนร่วมสมัยผมชอบคุณโด่งนะครับ คุณจักรภพก็ถือว่าร่วมสมัยนะครับแต่ว่าท่านที่เป็นระดับอาวุโสนั้นก็มีหลายท่านที่ผมได้รับเกียรติให้ทำงานด้วย นะครับส่วนรุ่นน้องนะครับ ตั้งอาชีวะนะครับลีลาอาจจะกวนพระบาทาของหลายคนนะแม้กระทั่งเสื้อแดงกันเองเนี่ยมองดูแล้วนะไอ้น้องคนนี้มันกวนพระบาทาจริงๆแต่สาระเนี่ย มันกวนไปถึงพระราชาเลยครับ <laughs> สาระนี่กวนเรียกว่าทำให้สังคมปั่นป่วนได้เลยก็เลยเป็นแต่ว่าสิ่งที่เขานำเสนอนั้นถ้าเรามองด้วยคนที่เป็นผู้ใหญ่มีจิตใจเป็นธรรมนะครับเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจนะครับที่เยาวชนเนี่ย มีความคิดอย่างนั้นแล้วก็มีความคิดที่มาจากฐานความรู้ นะครับ รุ่นน้องถัดมาหน่อยนะครับก็ใกล้ๆกับคุณจักรภพก็มีคุณคำผกาเนี่ยนะที่ผมชื่นชม นะครับ แล้วก็มีนะหลายคนน้องโรสเนี่ย ถ้าตัดเรื่องคำหยาบของเธอออกไปนะครับ เอาความกล้าเข้ามาแล้วก็เรื่องสาระแล้วก็ดูการต่อสู้ของเธอในสภาวะที่จริงๆแล้วเนี่ยถูกกดดันอย่างมากเนี่ย นะครับต้องถือว่าเป็นบุคคลที่ในยุคสมัยนี้นะครับ ได้มีการบันทึกประวัติศาสตร์ไปแล้วว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอย่างยิ่งจริงๆเนี่ยจะกล่าวไปเนี่ยมันไม่จบครับเพราะว่าการต่อสู้ของผมร่วมกับ ประชาชนที่รักประชาธิปไตย แล้วก็พี่น้องเสื้อแดงนะครับยังไงเราไม่ปฏิเสธเรื่องเสื้อแดง แล้วก็ผมจะใส่สัญลักษณ์เสื้อแดงอยู่บ่อยๆในช่วง ที่ออกรายการในช่วงหลังนี้เพราะรู้ว่าที่เมืองไทยนั้นไม่มีใครใส่เสื้อแดงได้ และผมมีความรู้สึกว่าการใส่แม้กระทั่งสัญลักษณ์เนี่ยทำไม่ได้ครับเป็นเรื่องที่เลวร้ายอย่างมาก นะครับ ก็เลยต้องเอามาใส่นะครับแล้วก็ได้รับรู้ถึงความงามของการต่อสู้ในกระบวนการต่อสู้ความบริสุทธิ์ของนักต่อสู้จำนวนมากมายนะครับนั่นเป็นแสงดาวแห่งศรัทธาเป็นดอกไม้ในหัวใจนะที่ผมได้รับ แล้วขณะเดียวกันผมเองก็ได้ภาวนาตัวเองว่าจะทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อนะครับพี่น้องประชาชนเพื่อคนที่มีอุดมการณ์เพื่อบ้านเพื่อเมืองของเรานะครับตามวิถีทางที่เราคิดนะครับตามสติปัญญาความสามารถ ทีนี้ในบรรดาคนที่ ผมชื่นชมความคิดฐานะเป็นบุคคลรุ่นใหม่ นะครับ ก็คือคุณอั้มเนโกะนะครับทุกครั้งที่เธอออกมานำแสดงนั้นสะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพนะครับทางข้อมูล และคุณภาพในการต่อยอดความคิด นะครับเธอเป็นบุคคลที่ใช้ชื่อนาย แต่ว่าการแต่งเนื้อแต่งตัวเป็นนางสาวสำหรับสังคมไทยบางคนอาจจะดูถูกนะครับแต่ผมอยู่ในสังคมตะวันตกนานพอนะครับออสเตรเลียนั่นก็ บริเวณที่ เขาเรียกว่ามีพาเหรดสำหรับคนที่เป็น นะครับเป็นคนที่มีจิตที่นะครับต่างจากเพศสภาพเพศที่เป็นอยู่ นะครับ แล้วก็ที่ซิดนีย์นะครับเขามีบริเวณย่านของเขาอยู่เลย นะครับไปอยู่ทางยุโรปทางอังกฤษเองเราก็เห็นว่าเรื่องนี้ก็นะครับอาจจะน้อยหน่อยสำหรับการแสดงออกแต่ว่าก็ไม่ใช่ไม่มี แล้วก็เขาไม่มีการเหยียดกันนะครับ พอมาอเมริกาเนี่ยนะได้มาอยู่ซานฟรานซิสโกเนี่ยก็โอ้โหเนี่ยเห็นเลยว่าเป็นเรื่องพวกนี้เนี่ยเขาให้สิทธิเสรีภาพเต็มที่นะครับโดยเฉพาะยิ่งนะครับแถวเบิร์กลีย์นะครับ ก็เรียกว่าเป็นดินแดนแห่งเสรีภาพนะครับมนุษย์ที่มีฝ่ายที่ใฝ่เสรีนะครับมีความคิดสร้างสรรค์มีความคิดจะทดลองท้าทายสังคมที่ไม่ดีเนี่ยนะครับก็ได้รู้ได้เห็นได้เข้าใจ แล้วก็ผมนับถือนะครับพี่น้องที่มี สภาพเพศหรือว่ามีนะครับรสนิยม หรือว่าความปรารถนาในตัวตนของตัวเองนะครับที่เกี่ยวข้องกับสภาพเพศเนี่ย นะครับทุกๆเหล่าทุกๆผู้นะครับฐานะที่เป็นมนุษย์ด้วยกันนะครับแล้วก็คุณค่าของคนเรานั้นไปวัดจากตรงนั้นอย่างเดียวไม่ได้ครับตรงนั้นเป็นสิทธิมนุษยชนถึงแม้ว่าสังคมและวัฒนธรรมบางที่จะยังไม่ยอมรับนะครับเพราะฉะนั้นเราไปดูที่แก่นความรู้ แล้วก็ มหาวิทยาลัยประชาชนนั้นนะครับเป็นของประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ย เนื่องจากเราไม่มีความกลัวในการที่จะต้องนะครับนำเสนออะไรที่เราคิดว่านะครับเป็นความเป็นไปได้หนึ่งของสังคม ขอเพียงแต่ว่านะครับไม่ให้มันหยาบจนเกินไป นะครับแต่นี้สำหรับ กลุ่มเผด็จการนั้นวันนี้จะไม่ให้คนที่เขามีความรู้นั้น นะครับใช้คำหยาบบ้างเนี่ยก็คงจะไม่สมเหตุสมผลเพราะว่าพฤติการขององค์คณะที่เป็นเผด็จการเมืองไทยนั้น มันหยาบเลวร้ายชั่วร้าย นะครับยิ่งกว่าสิ่งใดๆที่เราได้เคยเห็นมา เป็นความตอหลบตอแหลนะครับ สิ่งใดสิ่งดีๆงามๆที่มันอ้างมันพูดนั้นจริงๆแล้วมันทำตรงข้ามกันหมดนะครับเป็นพวกปีศาจมารร้ายที่คาบคัมภีร์มาพูด นะครับแล้วก็สิ่งที่น้องอั้มเนโกะได้พูดนั้นนะครับผมคิดว่า สั้นกระชับ และตรงประเด็น และผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองควรจะฟังได้แล้วนะครับ แล้วก็รับไปเต็มๆนะครับสิ่งที่น้องอ้ำฝากให้เหมาะสมแล้วที่ควรจะได้รับนะครับ ลองไปฟังนะครับว่าน้องอ้ำเขาพูดอย่างไรนะครับ
สวัสดีค่ะ ไอ้ประเยศ วันนี้กูก็จะมาอัปเดตข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญใหม่ของมึงที่มึงใช้ไอ้ริ้วล้ออย่างไอ้วิษณุเครืองามในการให้มาร่าง ก่อนอื่นก็ต้องถามกันนะคะว่า มึงหน้าด้านใส่คำว่าประชาธิปไตยมาในรัฐธรรมนูญอันนี้ทำเหี้ยอะไร เพราะกูอ่านมาตราแรกยันมาตราที่มึงนิรโทษกรรมความเหี้ยของมึงเองยันมาตราสุดท้ายเนี่ย กูยังไม่เจออะไรที่เป็นประชาธิปไตยเลย และอีวิษณุเครืองาม มึงนะคะก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ทั้งอยู่จุฬานะคะ เป็นมหาลัยชั้นนำที่สอนด้านนิติศาสตร์ แต่มึงเนี่ยร่างอะไรมาแต่ละอย่างเนี่ยกูว่าอับอายตำราความรู้ที่มึงสอนนักเรียนนักศึกษานะคะ ปีนี้ปีหน้ามึงจะมีปัญญาไปสอนเด็กได้เหรอคะว่าให้เด็ก เคารพรักประชาธิปไตยเคารพรักรัฐธรรมนูญในเมื่อมึงเองอะค่ะเป็นหนึ่งในริ้วล้อของไอ้พวกคณะรัฐประหารที่ไปเขียนกฎหมายเหี้ยๆลบล้างความผิดให้แก่ไอ้กบฏล้มแผ่นดินไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชามึงยังไม่รู้สึกหน้าตึงๆหน่อยเหรอคะว่าแบบที่มึงทำเนี่ยมันผิดต่อหลักการวิชา มึงสอนนิติศาสตร์เนี่ยมึงก็ต้องเรียนพวกนิติปรัชญาใช่ไหมคะมึงก็น่าจะรู้ว่าปกติกฎหมายเขามีเอาไว้ใช้เพื่อช่วยเหลือประชาชนใช้เพื่อบริการแก่ประชาชนแต่มึงทำเหี้ยอะไรคะมึงใช้กฎหมายไว้กดขี่กดหัวประชาชนเยี่ยงโจรเยี่ยงกบฏ ถามว่ามึงอายบ้างไหมที่ผ่านมาเนี่ย กูเข้าใจค่ะมึงเป็นเนติบริกรค่ะมึงทำงานให้หลายรัชสมัยเหลือเกินค่ะแต่มึงอะค่ะมีหลักวิชาไหมคะถ้ามึงเก่งกาจเป็นศาสตราจารย์เกียรติคุณหีแหกอะไรของมึงที่มึงเติมใส่เข้ามาเนี่ยฮะมึงก็น่าจะตระหนักต่อเรื่องของ หลักการที่มึงสอนหนังสือเด็กอะค่ะมันไม่เกี่ยวหรอกค่ะว่ามึงจะเป็นเนติบริกรอะไรแต่มันอยู่กับที่ว่าหลักการที่มึงใช้ในการเขียนรัฐธรรมนูญในแต่ละยุคแต่ละสมัยเป็นยังไงและล่าสุดมันก็ชัดเจนมากเลยมึงออกมาเป็นคน defend ให้แก่คณะรัฐประหารว่าเป็นแม่น้ำทั้งห้าไหลมากูขอบอกนะคะว่าเป็นแม่น้ำทั้งห้าจริงค่ะแต่เป็นแม่น้ำเน่าค่ะอีดอกเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเน่าๆค่ะมาไหลรวมกันออกมาเป็นรัฐธรรมนูญเหี้ยๆของคณะรัฐประหารมึงดูนะคะมาตรา 44 เนี่ยมึงร่างมาใช้เหี้ยอะไรคิดคะก็คือมันไม่ต่างจากยุคเผด็จการถนอมเลยค่ะถนอมประภาสค่ะม.17 ค่ะใคร ผิดอกผิดใจถือว่าเป็นความมั่นคงของรัฐจับยิงได้เลย ถามว่าอย่างนี้มันประชาธิปไตยทำเหี้ยของมึงยังไงกูไม่เข้าใจอะค่ะคือกูก็เรียนหนังสือกูก็เรียนเคยเรียนนิติที่คณะมึงมานะคะเคยเรียนวิชาหนึ่งมากูก็ได้เกรดดีนะคะแต่กูไม่เข้าใจเลยว่าทำไมอาจารย์อย่างมึงเนี่ยถึงมีความคิดอย่างนี้เอาระบอบเผด็จการมาใช้ในระบอบประชาธิปไตยแล้วแปะว่ารัฐธรรมนูญนี้เพื่อชาติบ้านเมืองเพื่อความสงบสันติปรองดองมันปรองดองกันไม่ได้หรอกค่ะถ้ามึงยังไม่ให้ความยุติธรรมแก่คนในสังคมกูก็ฝากพวกมึงและริ้วล้อไว้นะคะว่า สำเนียกตระหนักบ้างนะคะว่าวันหนึ่งพวกมึงเนี่ยแหละจะเป็นคนที่ถูกอำนาจกฎหมายของประชาชนจัดการ ถ้าพวกมึงหมดอำนาจเมื่อไหร่มึงก็ไม่ต่างจากนาซีที่จะโดนล้มล้างแล้วก็โดนตั้งศาลพิเศษขึ้นมาสอบสวนมึงนะคะในฐานะที่มึงอ่ะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมก่ออาชญากรรมปล้นอำนาจประชาชนถ้าหน้าด้านก็อยู่ต่อไปค่ะและกูก็จะอยู่ต่อไปเพื่อที่จะด่ามึงนะคะอีสัตว์อีประยุทธ์ควย
ครับ ลงท้ายนะครับด้วยของขวัญนะครับฝากไป ก็เธอก็ยัง นะครับมีความเกรงอกเกรงใจที่ไม่ละลาบละล้วงไปนะครับก็ใช้คำว่าคณะรัฐประหาร ตีไปที่นิติบริกรแล้วก็ประยุทธ์นะครับ แม้แต่จริงๆเนี่ยนะฮะขอมหาวิทยาลัยประชาชนขอฝากกระทบไปถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับไอ้พวกที่อนุมัติไอ้พวกที่เห็นดีเห็นงามร่วมกันวางแผนนะครับแล้วก็จัดสร้างสถานการณ์ตั้งแต่ต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกองค์กรอิสระทั้งหลายคนที่ บงการองค์กรอิสระนะครับคนที่มีอำนาจสั่งการให้มีการบงการองค์กรอิสระคนที่เป็นหัวโจกของทหารนะครับคนที่สนับสนุนกปปส. คนที่ออกมาสนับสนุนแนวทางการปฏิรูปประเทศโดยที่ไม่ ให้เป็นประชาธิปไตยโดยไม่ผ่านหลักการประชาธิปไตยโดยการทำลายหลักการประชาธิปไตย นะครับให้เด็ก เขาพูดด่าอย่างนี้สมควรแล้วนะครับมหาวิทยาลัยประชาชนไม่ได้ส่งเสริมเรื่องการใช้อารมณ์หรือว่าการใช้คำพูดที่มันหนักแล้วก็ที่สำคัญเราไม่ส่งเสริมการทำให้เกิดนะฮะการ ละเมิดหลักกฎหมายสากลละเมิดหลักสิทธิมนุษยชน แต่คำพูดที่มันเต็มไปด้วยเหตุผลและมันสะท้อนความจริงแห่งยุคสมัยซึ่งคนร่วมสมัยได้นำเสนอนั้นผมว่าเป็นสิ่งมีค่าและมหาวิทยาลัยประชาชนขอเกียรติอันนี้นะครับ ในการที่จะนำเสนอความคิดบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ร่วมสมัยขอบคุณไปทางคุณอ้ำเนโกะนะครับแล้วก็พี่น้องที่ร่วมกันเผยแพร่คลิปเหล่านี้นะครับโอกาสหน้าเราจะพบกันใหม่มหาวิทยาลัยประชาชนนะครับชวนคิดชวนคุยฟังแล้วคิด คิดแล้วนำไปพูดคุยกันต่อแตกหน่อความคิดแล้วสานไปสู่การกระทำเพื่อนำประเทศชาติพ้นจากภัยแห่งยุคแห่งสมัยนะครับซึ่งเป็นเรื่องของระบอบเผด็จการทหารและศักดินาชนภายใต้ระบอบราชาธิปไตยเพื่อ เผด็จการ สมบูรณาญาสิทธิราชย์ครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ